ฮัลโหล สวัสดีครับ YouTube วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ แกะกล่องรีวิวนะครับ วันนี้ผมมีของมาเพียบเลยนะครับ ได้รับมา2แพ็คนะครับ รออยู่นานนะครับ รออยู่นาน ชิ้นใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ กับอีกหนึ่งซองเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ ห่อเล็กก่อนนะครับ ว่าเป็นอะไร ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยทีเดียว นะครับ ท่านกำลังชมฟุ่มเฟือย Channel นะครับ Channel ที่เอาไว้สำหรับแกะกล่องรีวิวของนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาขายบ้าง ซื้อมาใช้เองบ้างนะครับ แล้วแต่ อยู่วันนี้ห่อแบบ หลายชั้นมากนะครับ มันคือผมยังไม่ให้ดูครับมันคือนาฬิกานี่นะครับ อีกอันนึง เบัลเลอร์เลยครับ ดูมือผม บัลเลอร์เลยครับ กลัวตัดพลาดนะครับ เริ่มจากตรงไหนดี ก็เขาก็แพ็คแน่นหนาดีนะครับ กันกระทงกระแทกอย่างดี มีหลายชั้นมากนะเนี่ย ดูนะครับ นี่ก็ม้วนมาประมาณ3ชั้นนะครับ อันนี้ก็มีอีก นะครับ อีก3ชั้นนะครับ มันก็คือ นาฬิกานั่นเองนะครับเพียบเลย เห็นไหมครับเพียบเลย โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวผมนับก่อนนะ อันนี้5นะครับ 6 7 8 9 10ส่วนแบบนี้3นะครับแล้วนี่อีก2นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่อย่างละอันพอ นี่หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง อุ้ย คู่มือมาเป็นตับเลยครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง นะครับ โอเค มันคืออะไรนะครับ มันคือนาฬิกา ยี่ห้อเดิมนะครับที่ผมชอบมากนะก็คือยี่ห้อ SKMEI นะผมขอเรียกมันอย่างนั้นนะครับ อ้าว มาดูตัวจริงหน่อย ฟึบ ฟึบ นี่ครับหน้าตาของมัน ดูสีนะครับ นี่สีแบบ แนวอาร์มี่นะครับ สีทหารนะครับ สายสวยมาก นะครับ สปอร์ต สปอร์ตจริงๆนะครับ นี่สีดำ นะครับ ว้าว สวย อันนี้ก็แบบเข้มๆนะครับสำหรับคนที่แบบ ชอบแนวเข้มๆอันนี้แบบว่าลูกเล่นนิดนึงนะครับ ปุ่มก็จะเป็นสีเดียวกับหน้าปัดนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแนวแบบทหารหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา step นี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ ขอไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ บอกก่อนมันบอกเวลาบอกวันที่ได้นะครับ แล้วก็สามารถ จับ step นับก้าวนะครับ บอกแคลอรี่บอก อะไรอ่ะ ที่เราใช้นะครับในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ สามารถ Memory นะครับ ข้อมูลในการเดินของคุณเนี่ยนะครับ step ต่างๆ แคลอรี่ที่ใช้นะครับ กิโลเมตรที่เดินออกไปเนี่ย ได้ย้อนหลังประมาณ 50 วันนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ 50 วันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูก่อนนะครับ เริ่มจากปุ่มโหมดก่อนนะครับ กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งเนี่ย จะเข้าไปสู่นะ เรื่องของการนับก้าวนะครับ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็น Memory นะครับ ที่เราใช้ไปนี่เมื่อวานนะครับ นี่ผมบันทึกวันที่ 27 สิงหานะครับ นี่มัน 26 นะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ มันก็เลยไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือชีพจรนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับ เนี่ยเวลาเราแตะปุ๊บนะครับไฟมันจะกระพริบนะครับที่หัวใจนี้มันจะกระพริบ เนี่ยอยู่ที่65นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะคือเราอยู่ที่ตรงเนี้ยสักพักหนึ่งประมาณ10วิมันจะกลับไป ที่หน้าเดิมนะครับที่หน้าแรกนะครับ ดูซิกลับไปจริงไหมเนี่ยนะครับกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็มีอย่างนี้วนอยู่แค่นี้นะครับ นะทีนี้มาดูต่อนะครับ มาดูที่ โหมดของการ ออกกำลังกายนะครับ ถ้าเรากดที่ปุ่มอัพนะครับมันก็จะมีการบอกว่า เราเดินไปกี่ก้าวแล้วก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับอันนี้นับเป็นไมล์นะครับเห็นไหมครับนับเป็นไมล์ เดี๋ยวเราตั้งได้นะครับตั้งได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ step กับเวลาปกตินะครับ step กับเวลาที่เดินเวลาที่เดินนะครับ แล้วก็แคลอรี่กับระยะทางนะครับ สมมติที่เราอยู่ที่โหมดนี้กดปุ่มโหมดนะครับ ปึ๊บนะครับ มันจะมีตั้งนะครับว่าให้เราเป็นกิโลหรือเป็นปอนด์นะครับสมมติผมตั้งเป็นกิโลนะครับสมมติว่า เราเซตไปที่สมมติ65ก็ได้65กิโล ปึ๊บ cm ก็คือเซนติเมตรนะครับ เรา ระยะก้าวของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสมมติว่ามันเป็น70แล้วก็71 72ระยะก้าวนะครับของเรา ต่อมาคือเซ็นเซอร์นะครับต้องการให้เซ็นเซอร์ของนาฬิกาเนี่ยมันไวขนาดไหนนะครับมี middle high แล้วก็ low นะครับ ก็ลองใช้ดูอันไหนมันเหมาะนะครับ เนี่ยก็จบละนะครับ พอเราเดินนะครับสมมติพอเราเดินเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับมีการขยับเขยื้อนในตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับ มีการขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆ มันก็จะนะครับแบบว่าเวลามันก็จะขึ้นนะ step ก็จะขึ้นเวลาก็จะขึ้นแคลอรี่ที่ใช้ก็จะขึ้นระยะทางก็จะขึ้นนะครับ เมื่อกี้มันเป็นไมล์ใช่ไหมครับพอเราตั้งเป็นแบบ นะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับเป็นกิโลเป็นกิโลกรัมนะครับเป็น เซนติเมตรอะไรเงี้ยนะครับเขาจะวัดเป็น กิโลเมตรให้ทันทีก็คือเป็นแบบเอเชีย นะเอเชียเราก็จะใช้ค่านี้นะครับแต่ถ้าเราตั้งเป็นปอนด์ ระยะก้าวเป็นนิ้วนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นไมล์ให้นะครับ นะก็ได้หมดนะแต่คนไทยคนยุโรปนะครับเหมาะมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการใช้ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเรา เฮ้ยทำอยู่เนี่ยวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเราไม่อยากจะให้มือไปโดนนะครับเดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนโหมดนู่นนี่นั่นนะครับ กดปุ่มอัพค้างไว้ครับ ปึ๊บมันจะล็อกไว้ ใช่ไหมครับพอล็อกปุ๊บปุ่มโหมดจะกดไม่ได้ครับเหมือนกับไปไหนไม่ได้ครับ คุณก็สามารถอยู่ที่โหมดเนี้ยได้ตลอดใช่ไหมครับแต่ยังอยู่สามารถเปลี่ยนดูหน้าได้ใช่ไหมครับแต่จะไปโหมดอื่นดูชีพจรหรืออะไรไม่ได้นะครับเพราะเราสมมุติเรากำลังวิ่งอยู่ นะครับเราก็จะดู step ดูแล้วได้ตลอดนะครับนี่คือข้อดีของเขานะครับ ถ้าเราปลดล็อกก็กดค้างอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บนะครับ เรียบร้อย นะ สมมติถ้าเกิดเรา อยากลบนะ step เนี่ยสมมติเราอยากเริ่มใหม่นะครับกดปุ่ม write ครับ ค้างไว้ มันจะขึ้นว่า erase ก็คือให้เราลบไหมนะครับ ถ้าเราไม่กดมันจะกลับไปที่เดิมแต่ถ้าเรากดค้างไว้ปุ๊บ2วินะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บจะกลับไปที่0ทุกอย่างจะเป็น0หมดเห็นไหมครับ เนี่ยเจ๋งไหมล่ะครับ นะ memory คุณก็สามารถดูได้ย้อนหลัง50วันแล้วมันก็ลบได้เหมือนกันโดยการกดปุ่มนี้นะครับสมมติว่า อย่างเมื่อวานวิ่งไปแล้วมันขึ้นมาเราไม่อยากจำเราก็กดไว้นะครับลบได้นะครับ มีอะไรอีก สมมติอยู่เฉยๆอย่างนี้นะครับที่หน้าจอปกติกดปุ่ม up 1ครั้งมันจะขึ้นที่ alarm นะก็คือการเซต อะไรนาฬิกาปลุกนะครับถ้ากดปุ่ม down จะเป็นการเปิดปิดใช่ไหมครับมันจะมีขึ้นระฆังตรงนี้ on แล้วก็มีระฆังตรงนี้ ถ้าเราตั้งเวลาก็กดปุ่มโหมดค้างไว้ เห็นไหมครับจะตั้งเวลาได้ นะครับกดนี่ครั้งหนึ่งก็เป็น alarm ที่2นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลานะจับเวลาก็ start stop แล้ว reset ที่ปุ่มไฟนะครับปึ๊บ ถ้าเกิดเราสตาร์ท นะสมมติจับเวลาเพื่อนวิ่งรอบสนาม10รอบเราอยากจะจับแค่รอบแรกก่อนแต่อยากให้เวลาเดินก็เราก็กดปุ่มนี้นะครับมันจะเป็นการ split ไว้ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า split นี้ เพื่อนวิ่งมา9วิสมมตินะแล้วอยากจะดูต่อแล้วก็กดต่อเพื่อนมันก็จะวิ่งนะนาฬิกาก็จะวิ่งตาม เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกับในการจับเวลานะครับอันนี้คือ split คือหยุดเวลาได้นะครับปึ๊บเนี่ย เราสามารถจดได้ดูได้นะครับ แล้วก็ให้เวลามันเดินต่อ แต่ถ้าเราอยากจะหยุดนี่คือหยุดเลยนะครับแล้วก็เซตศูนย์ เห็นไหมครับต่อมา timer ก็คือนาฬิกา เขาดาวนะครับสมมตินี้ผมตั้งไว้1นาทีนะครับวิธีตั้งก็คือกดปุ่มโหมดค้างไว้นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือชั่วโมงนาทีสมมติ1นาที เสร็จปุ๊บสตาร์ทปุ่มนี้นะครับ มันจะมีรูปนาฬิกาเล็กๆกระพริบอยู่ตลอดเลยไม่ว่าคุณจะไปที่โหมดไหน เห็นไหมครับไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหนก็ตาม มันจะกระพริบไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ alarm ก่อนเดี๋ยวผมปิด เราสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับโดยที่นี่มันก็กระพริบของมันไปเรื่อยๆนะ นี่ผมปิดไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวรอดูซิว่า เมื่อมันเป็นศูนย์แล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับผม ชอบมันที่ ดีไซน์นะความเป็นสปอร์ตของเขาเนี่ย สปอร์ตมากนะครับดูสิ แล้วสายก็เป็นแบบนะเล่นดำด้านกับ เงานะครับสวยนะครับใส่แล้วเนี่ยศูนย์แล้ว ปุ๊บเนี่ยมันจะตืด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 ของมันนะครับกดปุ่มไหนก็ได้ครับหนึ่งปุ่ม มันก็จะหยุด นาฬิกามันก็จะกลับไปที่เดิม นะครับ เป็นไงล่ะครับ นาฬิกาจีนแต่ว่า option นี่ไม่ธรรมดานะครับ โดยเฉพาะโหมดในการเนี่ย จับเวลานะครับ เขาดาวนะครับ หรือจะเป็น นับก้าวนะครับนับแคลอรี่นับระยะนะครับ แถมล็อกได้อีกต่างหากนะ แล้วสุดท้ายมี memory ได้อีก50วันโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะครับ จับชีพจรนี่ครบเครื่องครับตัวนี้นะครับ ครบเครื่องนะครับก็นี่เป็นรีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับถูกใจก็แชร์นะครับ ถ้าอยากดูคลิปอื่นอีกนะครับก็กด subscribe นะครับของฟุ่มเฟือย Channel ไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาจจะรีวิวกันน้ำให้ดูอีกทีนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับว่ามันกันน้ำได้จริงไหม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ